สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนทุ่งศุขลาพิทยา กรุงไทยอนุเคราะห์ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์พระราชนิพนธ์ของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคะละมุตตมัง
หนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต จะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชา อภิปูชนียชน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
ปฏิรูป เทสวาโส จะปุเพ จะกะตะ ปุญญตา กตัมมา ปณิธิจะเอตัมมังคะละมุตตมัง
ความอยู่ประเทศซึ่ง เหมาะและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ณคดีตมาดุล อีกหมั่นประพฤติควรณสภาวะแห่งตน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
หุง สัจจัญจะ สิปปัญจะ สุภาสิตา จะนะวินะโย จะสุสิขโต สุภาสิตา ยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตมัง
ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที อีกศิลปศาสตร์มี จะประกอบมนุนการ อีกหนึ่งวินัยอัน นาละเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำเพาะบรรสารฤดีแห่งประชาชน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนุนผล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทาราสสังคโห อนาคุลา จะกัมมัตตา เอตัมมังคลมุตตะมัง
บำรุงบิดามารดา ดุระด้วยหทัยปริ หกลูกและเมียมี กี่ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มิยุ่งและสับ ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
ทานัญจะธัมมจริยาจะญาตะกานัญจะสังคะโหอะนะ วัชชานิกัมมะนิเอตัม มังคะละมุตตะ
ให้ทาน ณ กาลควร และประพฤติสุธรรมสี อีกสงเคราะห์ญาติที่ ปฏิบัติบำเรอตน ประกอบอันไร้ ทุสะกลั้วและมัวมน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
อารตีวิรตีปาปา มัชฌะปานาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง
ความงดประพฤติบาป อกุศลบ่ให้มี สำรวมวลินทรีย์ และสุราบ่เมามน ความไม่ประมาทในพหุธรรมโกศล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
คาระโว จะนิวาโต จะสันตุฏฐี จะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวะนัง เอตมังคะละมุตตะมัง
เคารพนะผู้ควร จะประนด
น้อมสี
อีกหนึ่งมิได้มี จะกระด้างและจองหอง ยินดีนะของตน บ่มิโลภทะยานปอง อีกรู้คุณาของนะละผู้ประคองตน ฟังธรรมะโดยกาล และเจริญคุณานนท์ ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี ขันตีจะโสวะจัสสตา สมนานันจะ
จัสสนัง
กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตมังคลมุตตมัง มีจิตตะอดทน และสถิตณขันตี อีกหนึ่งบ่พึ่งมี หรือดีดื้อทนงหาญ หนึ่งหนึ่งเห็นคณาเลิศ สมนาวราจารย์ กล่าวธรรมะโดยการ วรกิจจโกศล ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนูญผล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี ตะโปจะพมมะจิยัญจะ อริยสัจจานะ ทัสสนัง นิพพานะ สัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง เพียรเผากิเลสล้าง มละโทสะรายี อีกหนึ่งประพฤติดี ดุจจะพรหมพิสุทธิ์สัพ เห็นแจ้งณสี่องค์ พระอริยสัจอัน อาจนำมนุษย์ผัน ติละข้ามทะเลวน อีกทำพระนิพพาน ณประจักษ์แก่ตน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี พุทธัสสะ โลกธัมมังเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชัง เขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง จิตใครมิได้ต้อง วรโล
กะธรรมสี
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
จิตใครมิได้ต้อง วรโลกธรรมสี แล้วย่อมบ่พึงมี จะประวัน
กังวล
ไร้โศกธุลีศูนย์ และสบายบ่มัวมน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี เอตาทิสานิ กัตตวานะ สัพพัทธม
ปราชิตา
สัมพัทธโสถึง ขันสันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ เทวามนุษยธรรม วรมงคลาชลี เป็นผู้ประเสริฐที่บ่มีแพ้ณแห่งตน ย่อมถึงสวัสดี สิริทุกประการดล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี